สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันอีกเช่นเคยกับผมก๊อฟ Mega Moto
ผมโอ Mega Moto ครับ
มีรถครอบครัวสภาพสวยๆ มานำเสนอให้กับคุณผู้ชมอีกแล้ว
ครับ
นี่คืออีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีประจำร้านเรา
ใช่แล้วครับ
และก็ห่างหายไปสักระยะหนึ่ง
หลายเดือนอยู่
รู้สึกว่าคันล่าสุดพี่ปอไป
ใช่เป็นรถดีเซล
ถูกไหม
ใช่ครับ
และคันนี้ผมต้องบอกกับคุณผู้ชมเลยนะครับ ผมไม่เคยได้สีนี้หรือรีวิวสีนี้มาก่อน
ครับ
สิ่งที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในกล้อง เอ๊ะ บางคนเห็นเป็นสีเทา
ใช่
บางคนเห็นเป็นสีฟ้า
ครับ
ผมต้องบอกเลยนะครับ มันเป็นได้ทั้งสองเฉด
ใช่แล้ว
ถ้าเกิดดูแบบนี้นะครับ เขาจะเป็นสีเทา อมฟ้า
ใช่แล้วครับ
สภาพสีสวยมากดูแบบเป็นสุภาพบุรุษรักครอบครัวซะเหลือเกินนะครับ
ใช่ <laughs> ครับผม
มาพบกับเจ้าคันนี้นะครับ ตัวนี้นั่นก็คือเจ้า Kia Canival นะครับ
ครับ
รถคันนี้เป็นปี 2002 นะครับ
ใช่ครับ
7 ที่นั่งขับนิ่มนวลดูดีดูสวยงามมากนะครับ
ใช่แล้ว
และที่สำคัญเป็นรถที่ตอบโจทย์ได้เยอะนะ
ใช่แล้วก็ต้องบอกว่าเจ้าของดูแลมาดีมากๆ เพราะว่าเจ้าของคันนี้เขาได้มานะเขาก็เข้าอู่เกียร์เฉพาะทางอย่างเดียวเลย ก็ทำให้เวลาอะไรเขาเปลี่ยนอะไรเงี้ยไม่มีการแปลงอะไรเลยทุกอย่างเป็นของเกียร์ทั้งคันเลย
ก็คือของแท้หมด
ใช่
ครับ
ดูแลถึงมากๆครับ
ไปชมสภาพกันเลยดีกว่าครับ
ครับ
ประวัติรถคันนี้นะครับก่อนอื่นผมคร่าวๆให้แล้วกัน
ครับ ครับ
รถคันนี้ต้องบอกเลยนะครับมีพลขับดูแล
ใช่ เพราะว่าถ้าชื่อที่ครอบครองในเล่มปัจจุบันเนี่ยตอนนี้ท่านเป็นยศพันเอก ก็ไม่แน่ใจว่าตอนนี้ขึ้นนายพลไปหรือยัง แต่ว่าตำแหน่งที่ครอบครองปัจจุบันก็ search ใน Google เจอเลย
ครับ
ตำแหน่งใหญ่โตพอสมควรก็มีเป็นนายทหารเนอะก็มีพลขับดูแลให้นะครับผมเริ่มจากด้านหน้าเลยกระจังหน้าโครเมียมเงาสวยงามอยู่นะผมนี่เลยด้านในไม่มีซี่หักไม่มีฟันหลอเลยนะครับ
ครับ ครับ ครับ
เลนส์ไฟหน้าเขาก็ยังถือว่าสภาพใสสวยงามอยู่นะ reflector ข้างในโครเมียมเงาวับสวยงามเลย แล้วก็ไฟตัดหมอกมีมาให้ครบทั้งด้านขวาและด้านซ้ายเลยนะครับ
ครับ
อยากบอกคุณผู้ชมว่าดูทั้งคันเลยนะ สีสันคันนี้ผมให้เลยนะ 99.9% สวยมาก
มันสวยมากอ่ะ คือหาตำหนิยากเอาอย่างนี้ดีกว่า
ใช่เพราะว่าต้องบอกอย่างนี้เลยพี่ก๊อฟเจ้าของเก่าอ่ะก่อนที่เขาจะมาให้เราอ่ะเขาเพิ่งไปทำสีมาทั้งคัน แล้วทำสีอย่างดีมาเลย
ครับ
พอเราผมวันนี้ผมไปเห็นหน้างานอ่ะโอ้โหสีสวยมาก
ก็คือสีตรงเบอร์ตรงรุ่นเหมือนเดิมนะ
ตรงเบอร์ตรงรุ่นเหมือนเดิมเลยแต่ว่าเขาทำให้สีมันดูใหม่ขึ้น
ครับ
ก็เห็นไหมคุณผู้ชมได้ไปก็ได้สภาพสีที่แบบ 99% เลย
ครับ
ใหม่สวยงามทั้งคันเลยนะครับล้อแม็กด้านหน้าของเขาล้อเกียร์ก็สภาพล้อแม็กถือว่ายังสวยงามอยู่นะครับผมดอกยางก็ของ Bridgestone เขาดอกยางยังพร้อมใช้งานได้นะครับ
ครับ
นี่เลยมาเห็นไหมด้านข้างเนี่ยลองไล่มาดูเลยคมสันทุกอย่างตรงเป๊ะสวยงามมากๆนะครับผมผิวด้านข้างก็แนบสนิทสวยงามเช่นกันเลยโครเมียมทุกอย่างเงาวับสวยงามมากๆเลยนะครับ
ครับ
คันนี้เขาก็ติดฟิล์มมาเป็นแบบแนวมืดนิดนึง
ครับ
ก็ให้ความเป็นส่วนตัวในการนั่งรถแบบ7ที่นั่งแบบนี้นะก็ ฤดูร้อนแบบนี้ตอนนี้ที่เหงื่อโซมหน้าอย่างเงี้ยควันความร้อนดีแน่นอนนะครับผมแล้วก็เกียร์เขาจะมีตัวราวหลังคาด้านบนมาให้นี่ก็แข็งแรง
ใช่ครับ โอ้ย ผมบอกกันเลยนะฤดูร้อนแบบนี้นั่งรถเจ็ดที่นั่งเนี่ยลูกเมียนั่งยิ้มเลยอ่ะฟิล์มมืดๆอย่างนี้นะครับ
ใช่ ใช่ครับผมแล้วก็แอร์เนี่ยคือรถเขาจะเป็น1แถว2แถว3แถวเขามีแอร์ทุกแถวเลย
ครับ
ก็ทำให้เวลานั่งเนี่ยแอร์เย็นถึงสบายแน่นอนนะครับผมแล้วก็ตัวราวหลังคาด้านบนเนี่ยเขาจะมีตัวคาด2อันด้านหลังก็คุณผู้ชมสามารถไปติดอ
ครับ
c เซสซอรี่บนหลังคาเพิ่มได้เลยถ้ากรณีนั่ง7ที่นั่งเต็มแล้วยังอยากใส่สัมภาระเพิ่มก็ไปติด rack ติดก็ตัวรูปบ้องบนได้ก็เพิ่มได้ตามสบายเลยนะครับล้อแม็กด้านหลังเขาล้อแม็กก็เห็นไหมสภาพล้อแม็กเดิมของเกียร์เขาสภาพล้อแม็กก็ยังเงาสวยงามอยู่นะครับผมแล้วก็ยางเขาก็ดอกยางพร้อมใช้งานเลยนะครับ
มาต่อกันที่ด้านหน้าฝั่งด้านซ้ายกันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับผมด้านหน้าฝั่งด้านซ้ายเลยนี่เลนไฟก็สภาพใสสวยงามมากๆเลยนะครับผม reflector ข้างในโครเมียมก็ยังคงเงาสวยงามอยู่นะไฟตัดหมอกด้านหน้าฝั่งด้านซ้ายก็ยังมีให้เช่นกันนะครับนี่เห็นไหมพอมาเมื่อกี้จากด้านขวามาด้านซ้ายต่อเลยก็คมสันทุกอย่างตรงเป๊ะสวยงามเลยเช่นกันนะครับผมและที่ผมบอกแล้วว่าสีสันคันนี้สวยงามทั้งคันแน่นอนนะครับผมเงาวับกันเลยล้อแม็กด้านซ้ายเขาก็สภาพล้อแม็กนี่ก็ยังถือว่าสวยงามอยู่นะครับผมโลโก้เกียร์อยู่ครบๆเลยยาง
ครับ ครับ
Bridgestone เขาก็ยังพร้อมใช้งานได้นะครับ
ครับ
ภาษีคันนี้เป็น 21 มีนาคม 2568 ก็ใช้กันถึงปีหน้าภาษีไม่ขาดนะครับ
ยาวๆกันเลยนะครับ
ยาวเลย แล้วก็ต่อด้านซ้ายเลยนะ นี่ตัวกระจกด้านหน้าฝั่งด้านซ้ายตรงด้านหลังที่เป็นกระจกฟิล์มดำมาก็ดูดิสวยงามกระจกเขายังสภาพสวยงามอยู่เช่นกันนะครับ มือเปิดโครเมียมทุกอย่างยังคงเงาสวยงามเลย และคิ้วด้านข้างก็แนบสนิทสวยงามมากๆเลยนะ
ครับ
ต้องบอกคุณผู้ชมว่าถ้าใครอยากหาเจ็ดที่นั่งที่ราคาแบบหลักแสนกลางๆอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าเป็นเกียร์มันเป็นรถที่ตอบโจทย์มากนะ
โอ้โห ตอบโจทย์มาก มันถูก
ใช่
และใช้งานได้ดีเยี่ยม
ใช่แล้ว
ก็คือคุณเสียเงินแค่ราคาแสนกว่าบาท
ใช่
แต่คุณได้ขับรถ feel หลักล้านน่ะ
ใช่ เพราะว่าและอีกอย่างหนึ่งด้วยนะคุณผู้ชมถ้าบางคนอาจจะยังไม่เคยใช้เกียร์เนี่ยอาจจะกลัวว่าเฮ้ยซ่อมยากหรือเปล่า ค่าซ่อมค่าอะไหล่แพงหรือเปล่า เดี๋ยวผมพูดตรงนี้เลยแล้วกันนะคร่าวๆเลยนะ
ครับ
อย่างคันนี้ทำพวกชุดหัวเทียนใส่หัวเทียนมายังหมดไปแค่ 2,000 กว่าบาทเองชุดใส่หัวเทียนเขาเลยนะ
ครับ
6 หัวนะ
ครับ
และอย่างที่คันนี้ทำมาพวก regulator น้ำมันเนี่ยถ้าเป็นแบรนด์อื่นๆก็อาจจะมี 2 3 พัน 4 พัน regulator น้ำมันรุ่นนี้1,800
โอ้โห ถูกนะ
แล้วก็มันจะ
service ถูกมาก
ใช่แล้วก็ต้องบูชคันเกียร์พอเวลาเราใช้ไปบางทีบูชคันเกียร์มันจะมีการสึกหรอใช่ไหมคันนี้เปลี่ยนบูชคันเกียร์มา 300 บาท
โอ้โห
แล้วทำที่อู่เกียร์โดยเฉพาะทางด้วยนะ
นี่แหละเขาเรียกว่ารถที่ซ่อมหลักร้อยหลักพันมันมีจริงนะครับอ้าว
ใช่อีกให้อีกรายการหนึ่งด้วย
ครับ
เบาะหลัง
ครับ
มันจะมีสลิงที่ปรับเลื่อนเบาะได้ใช่ป่ะสลิงเขาขาดมีปัญหา 400 บาท
400โอ้โห
ก็บอกแล้วบางคนน่ะอาจจะกลัวว่าเกียร์ซ่อมแพงอ่ะ
แต่คุณต้องเข้าให้ถูกอู่ด้วยนะ
ใช่
ผมบอกก่อนถ้าเข้าอู่ที่มันไม่มีจรรยาบรรณอู่ชอบฟันเนี่ยก็เละเทะ
ใช่
แต่ Mega Moto นะครับรถทุกรุ่นที่เราขาย
ใช่แล้ว
เราดิวอู่ไว้เรียบร้อยไม่ฟันนะครับ
ใช่ครับผมแล้วก็ถ้าคุณผู้ชมซื้อรุ่นเกียร์จากทางร้านเราเราก็จะแนะนำอู่ที่ทำเกียร์เฉพาะทางให้ที่ราคาดีราคาประหยัดและไม่ฟันผู้ชมแน่นอนด้วยนะครับผมล้อแม็กด้านซ้ายเลยสภาพล้อแม็กก็ยังคงสวยงามอยู่เช่นกันนะครับผมโลโก้เกียร์อยู่กันครบเลยแล้วก็ยาง
ครับ ครับ
Bridgestone ดอกยางเขายังพร้อมใช้งานได้นะครับ
มาครับมาดูด้านบั้นท้ายอันใหญ่เบ้อเริ่มของเธอกันเลยดีกว่านะครับ
ครับผมเริ่มจากไฟท้ายฝั่งด้านซ้ายเลยนี่สภาพเขาก็ยังคงใสสวยงามอยู่เลยนะครับผมคำว่า Canival โครเมียมเงาอยู่ครบทุกตัวอักษรเลยมือเปิดโครเมียมด้านหลังนี่เป็นไงก็ยังเงาและสวยงามมากๆเลยนะครับโลโก้เกียร์ด้านหลังนี่อยู่ครบทุกอักษรเลยแล้วก็ยังคงเงาสวยงามมากๆด้วยนะ
ครับ
คำว่า GS ด้านหลังก็คือออปชั่นของสเปคคันนี้ก็ยังอยู่ครบเช่นกันนะครับไฟท้ายฝั่งด้านขวาสภาพใสและสวยงามเลยนะแล้วก็ตัวยางที่เขาไว้กันกระแทกด้านกันรอยด้านหลังกันชนเนาะเวลาคุณผู้ชมยกสัมภาระไม่พ้นเนี่ยเวลาโดนกันชนชิ้นนี้ก็จะเป็นชิ้นกันรอยให้นะ
ครับ
เห็นไหมของเดิมเขาก็ยังอยู่ครบแล้วสภาพสวยงามยังพร้อมใช้งานได้นะครับ
มีปัดหลังด้วยครับ
มีปัดหลังด้วยก็ยังเปิดใช้งานได้ปกติไฟดวงที่3ก็ใช้งานได้ปกติเลยนะแล้วก็ตัวสปอยเลอร์เขาก็มีมาให้นะครับผมก็ทำให้บั้นท้ายเขาดูดีมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ
ครับ ครับ
นี่เลยดูห้องสัมภาระด้านหลัง
ดู
นี่ไง
เดี๋ยวให้ดูความกว้างความใหญ่ของเขานะครับ
ก็คือตอนนี้เบาะสามารถเรียงแบบให้นั่งทั้ง7ตำแหน่งได้แบบสบายๆเลย
ครับ
ซึ่งก็ด้านหลังเนี่ยก็ยังมีพื้นที่วางสัมภาระได้อยู่ก็ประมาณนึงแล้วกันแต่ถ้าคุณผู้ชมอยากให้มันเพิ่มมากกว่านี้นี่สลิงตัวนี้ที่ผมบอกเมื่อกี้ที่ว่าถ้าสลิงมันขาดเส้นเนี่ย 400 บาท
ครับ
ก็
ถูกมากอ่ะ
ใช่
จริง
ก็คุณที่อย่างพี่ก๊อฟบอกนะคุณผู้ชมเข้าถูกอู่หรือว่าอู่ที่เขาแบบมีจรรยาบรรณอะราคาซ่อมเกียร์รุ่นนี้บอกเลยถูกมาก
ใช่
และเป็นรถที่ใช้ดีไม่ได้จุกจิกอย่างที่แบบเขาคอรหากันเลย เพราะว่าอย่างเราเอาเรามาขายถ้ารถมันจุกจิกมากๆอ่ะเราก็คงโดนลูกค้าด่าตามตูดเยอะเราก็ไม่กล้าขายเหมือนกันถูกไหม
ครับ ใช่ครับ ถูกต้องครับ
แต่ก็บอกเลยว่ารถส่วนใหญ่ได้ไปใช้งานได้แบบตรงใจแน่นอนนะครับแล้วก็พี่ก๊อฟดูนี่นิดนึงด้านนี้เขาจะเป็นชุดเครื่องมือของเขาเปิดออกมาเลยนี่
ครับ
มันจะมีแม่แรงอยู่นี้
ครับ
แล้วก็เติมตัวฉีดน้ำฝนหลังด้านหลังเนาะตัวเติมอยู่นี้แล้วก็นี่เลยชุดสองเครื่องมือเขาก็ยังมีอยู่นะเดี๋ยวดูด้านในหน่อยนี่ตัวบล็อกตัวขันแม่แรงก็ยังมีอยู่นะครับผมแม้กระทั่งถุงมือนี่เลย นี่เดี๋ยวก่อน
ถุงมือนี้เขามีมาให้เหรอ
มีดิ
จาก
นี่
โรงงานนะ
เกียร์มอเตอร์
เฮ้ยเพิ่งเคยเห็นว่ะ
จริงๆอ่ะรถยุโรปในบางค่ายมันก็มีอยู่ในเซ็ตถุงมืออุปกรณ์ซ่อม
เหรอ
service เหมือนกัน
เออ
ก็คันนี้เจ้าของเขาก็บอกแบบตอนไปซื้อผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรพวกนี้นะแต่เขาก็โชว์ให้ดูว่ารถเขาสมบูรณ์แน่นอนเขาท้ายดูเขาชี้ให้ผมดูทุกจุดทุกจุดเลย
เออ เออ
ชี้แม้กระทั่งเนี่ยถุงมือเขาก็ยังอยู่นะรถเขาดูแลดีนะ
เออดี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 
ก็อันนี้ก็คุณผู้ชมได้ไปก็บอกเลยรถที่สวยสวยมากจริงๆแล้วก็เจ้าของเก่าดูแลได้ดูแลดีมากและดูแลถึงจริง
ครับ
ๆ ครับ
ครับ
เมื่อกี้ก็จะข้ามไปห้องเครื่องซะแล้วลืมไปเลยว่าไอ้กระจก pop-up ด้านหลังทั้งซ้ายทั้งขวาของเจ้า Kia Canival เนี่ยเขาสามารถ pop-up ด้วยระบบได้ด้วยไฟฟ้าด้วยนะเดี๋ยวจะโชว์ว่าคันนี้
ครับ
pop-up ได้ปกตินะครับผมสักครู่นะครับ
เวลาซื้อต้องดูนะครับกระจก pop-up นะครับผมบอกเลยว่าสำคัญนะครับ
อันนี้ pop-up ฝั่งด้านซ้ายนะครับ นี่เก็บข้าวนี่ปึ๊บกางออกนะพี่ก๊อฟต่อด้านขวาหน่อยเลย จะได้โชว์ pop-up ทีเดียวเลย นี่ฝั่งด้านขวานะครับ
มาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ
นี่เห็นไหม นี่ระบบ pop-up ไฟฟ้าเขายังคงใช้งานได้ปกติอยู่นะครับผม
ครับ
ขออนุญาตโชว์ความเดิมของก็จะกระจกเจ้า Kia Canival คันนี้ต่อเลยดีกว่า อ่ะ ปิดก่อน นี่ขอเริ่มที่บาน pop-up นี้แล้วกันเมื่อกี้โชว์ pop-up ไปแล้ว นี่กระจกเดิมเกียร์ ของเดิมเขายังอยู่นะครับ มาต่อที่ฝาท้ายเลย นี่ฝาท้ายกระจกเกียร์เช่นกันนะครับ บานหลังขวาด้านหลังที่ pop-up เมื่อสักครู่นี้อีกบานหนึ่งกระจกเดิมเกียร์เช่นกัน แล้วก็ที่ประตูบานสไลด์นะครับ กระจกเกียร์เดิมนะครับ มาฝั่งคนขับนี่กระจกเกียร์เดิมเช่นกันเลยนะ มา ต่อกันที่บานหน้านะครับ บานหน้าเลยนี่ กระจกเดิมเกียร์เช่นกันนะครับ มาต่อกันบานหน้าฝั่งด้านซ้ายเลย เกียร์แล้วก็ฝั่งซ้ายที่บานสไลด์นะครับ ผมเกียร์นี่กระจกเกียร์เดิมครบทุกบานนะครับ
แม่ ภายนอกก็สวยภายในที่เห็นมาก็โคตรสวย
ใช่แล้ว
พอมาเจอห้องเครื่องอีกแม่ คันนี้มันได้เว้ย
ก็ต้องบอกอย่างที่บอกว่ามีพลขับดูแลให้พลขับเขาก็ว่างๆเขาก็นั่งเช็ดๆถูๆ
ครับ
scratch กันไปทั้งวันแล้วเนาะ
ครับ
ก็เครื่องยนต์คันนี้นะครับผมเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 2,400 ซีซี 6 สูบแบบ V นะครับผมก็บอกเลยว่าเครื่องยนต์ตัวนี้เดินทางไกลได้น้ำไม่ดันควันไม่ไหลแน่นอนและเครื่องยนต์ตัวนี้ไม่เคยติดแก๊สมาด้วยนะครับแล้วก็ที่ผมพูดด้านข้างเมื่อสักครู่นี้ไปแล้วแหละก็สายหัวเทียนก็เพิ่งเปลี่ยนมาให้เรียบร้อยหัวเทียน6หัวก็เพิ่งเปลี่ยนมาเรียบร้อยเช่นกันแล้วก็ชุด
ครับ
regulator น้ำมันพวกนี้ก็เรียบร้อยมาหมดแล้วก็เปลี่ยนไปให้คุณผู้ชมไม่ต้องไปทำอะไรต่อแล้วนะระบบพวกนี้นะแล้วก็อีกหนึ่งอย่างเลยที่เขาเพิ่งเปลี่ยนมาให้ด้วยก็คือตัวเจ้า
ครับ
Air 4
ครับ
เขาเปลี่ยนของแท้มาพี่ก๊อฟรู้ป่ะ Air 4 เกียร์เท่าไหร่
เท่าไหร่
2,500 เอง
เฮ้ยถูกว่ะ
ถูกนะ
ถ้าเป็น Air 4 BM นี่ก็เอาเรื่องอยู่
ใช่ แล้วก็อันนี้บอก
นะ
trick นิดนึงแล้วกันนะ Air 4 ตัวเนี้ยของเจ้า Kia Canival ตัวเนี้ย part number มันไปละม้ายคล้ายกับเจ้า BMW E 39
เหรอ
ใช่ ก็มันทำให้อะไรจะเป็น
อ๋อ
OEM หรือเป็นของแท้เกียร์ที่เป็นยี่ห้อซีเมนหรืออะไรเงี้ย บางอย่างมันใช้ร่วมกันได้
ครับ
กับชุด Air 4 นี้นะ
ครับ
ครับผมก็คันนี้เปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้ว คุณผู้ชมก็สามารถเอาไปใช้งานได้เลย ก็เดินทางจะเที่ยวต่างจังหวัดหลังจากหมดฤดูร้อนที่เข้าฤดูหนาวเอ้ยฤดูร้อนไปฤดูฝนกันสิ
ครับ
อยากเดินเที่ยวทริปท่องทางที่ไหนก็สบายใจได้เลยครับผมแล้วก็เจ็ดที่นั่งนี้นั่งสบายแน่นอนนะครับ แล้วก็ตัวกันความร้อนของเขานี่ของเดิมยังอยู่ครบนะครับผมเออลืมอย่างด้วยพี่ก๊อฟนี่เพจเดิมคู่ตัวเขาของเจ้าเกียร์มอเตอร์คันนี้นะนี่ของเดิมก็ยังอยู่ครบเช่นกันนะครับ
ครับมาครับพาคุณผู้ชมนะครับมาชมสภาพภายในของเจ้าเกียร์คันนี้นะครับภายนอกก็สวยภายในก็งามครับ
ครับ ใช่แล้ว
เริ่มต้นจากแผงประตูนะครับแผงประตูนะครับอยู่ในสภาพที่ดีและสวยงามลายไม้สวยงาม
ใช่แล้ว ใช่ครับ
ไฟมุมประตูติดครบครับ
นี่เลย
ลำโพงไม่มีแตกหักนะครับ
ใช่แล้วครับ มากระจกไฟฟ้าเลยนะครับ นี่เลยลง ขึ้นนี่ลื่นๆยังคงใช้งานได้ปกติอยู่นะครับเดี๋ยวลงอีกทีนะครับผมเดี๋ยวปรับกระจกข้างไฟฟ้าให้ชมกันนะครับสักครู่นะครับ
ครับ
โยกคันโยกไปทางซ้ายไปซ้าย ขวา ขึ้น แล้วก็ลงนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวโชว์พับให้ดูด้วยพี่ก๊อฟนี่
พับได้
พับได้ตัวเฟืองก็ใช้งานได้ปกตินะครับผมแล้วตัวเลนกระจกนี้ต้องบอกว่าเป็นของแท้ทั้งซ้ายทั้งขวาอยู่ด้วยนะครับ
ครับ
นะ
มาต่อกันที่ด้านเบาะฝั่งคนนั่งกันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับเป็นไงฮะ
ใช่แล้วครับ โอ้บอกเลยสวยมาก
สวยงามนะครับหนังเดิมจากโรงงานนะครับเป็นแบบนี้นะครับไม่มีแตกไม่มีขาดเลยนะครับ
ใช่แล้ว ใช่แล้วครับ
สวยจริงตามที่เจ้าของเก่าเขาบอกมานะครับ
ใช่แล้วนี่ก็ที่เท้าแขนเขาเห็นไหมปุ๊บมันจะมี step ของเขานี่คือลงสุดดึงขึ้นมาอย่างนี้นี่ก็ยังใช้งานได้ครบทุกตำแหน่งทุก step ของเขาเลยนะครับ
ครับ
มาต่อที่คอนโซลเลยคอนโซลเขาก็อยู่ในสภาพที่บอกเลยว่าสวยงามมากเช่นกันนี่ดูช่องแอร์ปรับทุกอย่างใช้งานได้ปกติเลยนะครับ
ครับ
คอนโซลตรงกลางอยู่สภาพสวยงามเลยไม่มีเหนียวเหนอะหนะไม่มีแตกร้าวอะไรกันเลยนะครับผมคอนโซลสวยงามไม่มีบวมเลยนะลายไม้ตรงกลางก็ยังคงเงาสวยงามมากๆเช่นกันช่องแอร์ทุกอย่างยังสวยงามปกติเลยนะครับ
ครับ
คันนี้วิทยุเปลี่ยนมาเป็นของ2ดินจากไพโอเนียด้วยนะครับผม
ครับ
แล้วก็ชุด control แอร์ทุกอย่างก็ใช้งานได้ครบปกติเลยนะแล้วก็ลายไม้ตรงนี้นี่เลยเปิดออกมาตัวที่ขีดบุหรี่ก็ยังใช้งานได้ปกติเช่นกันนะครับมาพร้อมกับคันนี้มาพร้อมกับระบบเกียร์อัตโนมัติด้วยนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็อันนี้ดึงออกมาเลยแก๊สใส่ของยังใช้งานได้ปกตินะครับแล้วก็ดึงมานี่จะเป็นวางแก๊สได้อีก2ตำแหน่งด้วยนะ
ครับ
จะบอกพี่ก๊อฟนิดนึงด้วยว่าใต้นี้ปกติแล้วอ่ะ ที่เรารีวิวเกียร์มามันจะต้องเป็นลิ้นชักใส่ของใช่ปะ
เออ
คันนี้ต้องบอกตรงเลยไม่มี
ไม่มี
แต่ว่ามีเป็นซับวูฟเฟอร์ใต้เนี้ยแทน
เฮ้ยใช่เหรอ
จริงเป็น sub อยู่ตรงเนี้ยใต้เนี้ยลูกหนึ่งเลย
เขาใส่ซับมา
ใช่ไม่ใช่ sub box ด้วยนะ sub ที่ตีตู้ขึ้นมาแล้วมีซับวูฟเฟอร์อยู่ลูกหนึ่ง
เออ
แล้วใต้เบาะคนขับก็จะมี power amp อีกหนึ่งตัว
แสดงว่าวิทยุคันนี้เสียงดีแน่นอน
ก็เสียงดีเลยนะครับผมแล้วก็อ่ะคันนี้จะมีตัวที่เป็นคู่มือของเจ้า
ครับ
Carnival คันนี้มีมาอยู่นะครับที่เป็นภาษาอังกฤษนะแล้วก็อันนี้จะเป็น
ครับ
book service เขานะวันนี้เขาป้ายแดงนะครับผมนี่ให้ดูเลยก็คือของคันนี้นะ VIN code ตรงคันนี้เลยนะครับผมก็อันนี้ติดรถมาให้คุณผู้ชมก็ยังมีเก็บเอาไว้ดูได้แล้วกันนะครับผม
ครับผมชอบคันนี้อย่างหนึ่งเขาเป็น walk through
ว่ามา ใช่แล้วมันสามารถเดินทะลุอย่างนี้ได้เลย
นะครับ ลูกๆคุณสามารถเดินมาข้างหน้าได้ นะครับ
นี่ขนาดผม177นะทะลุ walk through ให้ดูเลยดิ
ดูดิ
เห็นไหม
สามารถเดินทะลุกันได้นะครับ
สบายๆเลย
มาต่อกันที่แผงประตูฝั่งคนขับกันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับผมฝั่งคนขับนะครับนี่หนังก็สวยงามเลยเนาะ
ครับ
หนังไม่มีขาดได้ไม่มีร่นไม่มีฉีกเลยนะครับช่องลำโพง ไฟมุมประตูด้านล่างติดครบปกตินะครับผมผ้าด้านข้างขาวสะอาดเลยแล้วก็ช่องลำโพงไม่มีแตกหักนะครับ
ครับ
วันนี้ถ้าคุณผู้ชมเห็นเราสองคนดูเพลียๆก็ขออภัยนิดนึงนะ
โหมันร้อนมากอ่ะ
มันร้อนมากจริง
ร้อนจริงๆใช่
ร้อนแบบ หายใจไม่ออกอ่ะ เนี่ยครับผมนี่กระจกขึ้นลงไฟฟ้าใช้งานได้ปกตินะครับผม
ครับ
เดี๋ยวปรับข้างไฟฟ้าให้ชมต่อนะครับ
ครับ
ขออนุญาตนะครับปรับข้างไฟฟ้านะไปทางขวา ซ้ายขึ้น แล้วก็ลงนะครับผมแล้วก็พับให้ดูด้วยจิ้มไปเลยนี่พับใช้งานได้ปกติเลยนะครับ
มาต่อกันที่เบาะฝั่งคนขับกันบ้างนะครับ
ครับ
เบาะฝั่งคนขับนะครับหนังเดิมจากโรงงานครับดูสภาพเถอะครับ
โหสวยมาก
เป็นไงฮะ
ใช่แล้ว
สวยพอไหม
แล้วในยุคนั้นน่ะพอเป็นหนังหรูๆแบบนี้ถ้าคุณผู้ชมเคยเห็นมามันคือหนังแบบสไตล์หรูหราเลยนะ
ก็คือหนังพรีเมียม
ใช่นั่งมองอย่างเงี้ยเอาจริงๆนะถ้ามองอย่างเงี้ยผมว่า layer หนังอะไรเงี้ยไปลางไม้คล้าย Mercedes-Benz เหมือนกันนะ
ใช่ครับ
ได้ความหรูหรามาเลยนะครับแล้วก็ตัวปรับเบาะไฟฟ้านะครับนี่เลยเดินหน้า ถอยหลังนะครับผมกระจกไฟฟ้าด้านหน้าขึ้นลงกระจกไฟฟ้าด้านหลังนะครับขึ้นแล้วก็ลงนะครับผมแล้วก็ส่วนของพนักพิงเขานะครับขึ้น แล้วก็ลงนะครับก็ใช้งานได้ปกตินะแล้วตัวด้านหลังด้วยเองเลยนี่นะมันจะฟูขึ้นมา
ครับ
อันนี้ลงไปนี่
ส่วนใหญ่ทำไม่ได้แล้วนะ
ส่วนใหญ่ก็กลับเกาหลีกันหมด
ถูกต้องครับ
อันนี้ก็ยังใช้งานได้ปกติเลยนะครับ
ครับมาต่อกันที่พวงมาลัยของเขากันบ้างนะครับพวงมาลัยของเขาก็อยู่ในสภาพที่สวยงามมากนะครับคุณผู้ชมครับใช้คำว่ามากเลยนะครับปุ่มทุกอย่างไม่มีลอกนะครับ
ใช่แล้ว
โลโก้อยู่ครบนะครับ
ใช่แล้วครับ
มาทางด้านเรือนไมล์ครับ
หน้าจอเรือนไมล์ก็บอกเลยว่าใสสวยงามมากๆนะครับผมทุกอย่างติดครบปกติเลยนะแล้วรถคันนี้วิ่งมาเพียง 159,901 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ
วิ่งน้อยมาก
ยืนยันการันตีว่าไม่มีการกรอไมล์เด็ดขาดนะครับ
ครับ
มาต่อกันที่ตัวที่บังแดดเลยเปิดออกมาก็จะมีกระจกพร้อมไฟแต่งหน้าให้นะครับผมแล้วก็ด้านข้างนี่เขาจะมีตัวที่ว่ายื่นเปิด ใช้งานได้อยู่นะครับแล้วก็ไฟเพดานตรงกลางเลยซ้ายขวาติดครบปกตินะครับแล้วก็อันนี้ผมขอติดคุณผู้ชมนิดนึงแล้วกันอันเนี้ยผมสั่งไปแล้ว
ครับ ครับ
พอดีรถเราอ่ะ พร้อมรีวิวก่อนแต่ว่าติดตัวนี้ไว้นิดนึงเพราะว่าอะไรเขาน่าจะมาในอีกวัน2วันนี้แหละ
ครับ ครับ
ก็เดี๋ยวจัดการให้ก็เอาให้ไฟติดใช้งานได้ครบปกตินะครับผมว่าตรงนี้ขาเขาจะหักนิดนึงนะ
ครับ
บอกราคาได้นะอันเนี้ย
เท่าไหร่
800 บาท
ฮะ
800 บาท
800เหรอโคตรถูกเลยอะ
บอกแล้วเกียร์อะไรไม่ได้แพงอย่างที่คิด
ใช่
นี่นะครับผมตัวบังแดดก็มีตัวนี้เหมือนกันตัวที่สั่งมาใหม่ก็จะเอาให้มีอย่างนี้ได้เหมือนกันนะ
ครับ
ก็อันนี้ติดคุณผู้ชมไว้แต่ว่าวันนี้คุณผู้ชมมารับรถเนี่ยมันต้องเปิดติดใช้งานได้ปกตินะครับ
ครับ
แล้วก็มันจะมีที่ใส่แว่นด้วยนี่อันหน้า แล้วก็อันหลังนี่ใช้งานได้ครบปกติอยู่นะครับ
ไฮไลท์นะครับสำหรับรถ7ที่นั่งนะครับเรามาดูสภาพเบาะและความกว้างของเธอกันเลยนะครับ
ครับผม
เบาะนะครับแถว2อยู่ในสภาพที่ดีและสวยงามนะครับ
นี่ สวยมาก ใช่แล้วครับ
เห็นไหมฮะ
ทั้งตัวพนักพิงทั้งตัวรองก้นเลยนะครับผมแล้วก็ตัวเท้าแขนเขาซ้ายขวานี่ใช้งานได้ครบปกติเลยนะครับ
ครับ
ส่วนฝั่งด้านซ้ายเองเลยก็เช่นกันนะครับผมสภาพเบาะหนังเขาก็ยังคงสวยงามมากๆอยู่เช่นกันนะทั้งตัวพนักพิงตัวรองก้นเลยแล้วก็ที่เท้าแขนเขาซ้ายขวาสองข้างใช้งานได้ครบปกติด้วยนะครับ
ครับ
มาทีนี้ขออนุญาตโชว์ฟังก์ชันแล้วกันว่าเขายังใช้งานได้ปกติหรือเปล่านะครับ
ครับ
อันนี้ปรับเอนนอนอันนี้คือทั่วๆไปใช้งานได้อยู่แล้วแล้วก็ปุ๊บอยากเพิ่มพื้นที่ legroom คุณผู้ชมก็เลื่อนสไลด์ได้นะครับผมนี่เห็นไหมก็เลื่อนไปเลื่อนหน้าถอยหลังได้นะครับหรืออยากจะเป็นการหมุนเบาะเดี๋ยวขออนุญาตครับหมุนเบาะตรงนี้นี่คุณผู้ชมก็สามารถหมุนเบาะกลับไปด้านหลังได้นะ นี่ตัวนี้ก็คือใช้งานได้ปกตินะแล้วก็พอเวลาพับมาเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนแบบวางโต๊ะกินข้าวได้ด้วยเนาะ
ครับ
ก็สามารถนั่งด้านหลังแล้วก็วางของแบบเป็นอาหารเลยวางตรงนี้ได้นะครับฝั่งนี้เช่นกันใช้ทำงานได้ปกติเช่นกันนะครับผมนี่เลยก็เอนหลังอย่างนี้นี่ใช้งานได้ปกติเช่นกันเลยนะแล้วก็ เลื่อนเบาะสไลด์ก็เลื่อนด้านล่างนี่นะใช้งานได้ปกติเลยแล้วก็หมุนด้วย นี่ใช้งานได้ปกติครบๆเลยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวก่อนที่ผมจะลืมพี่ก๊อฟ
ครับ
ไอตัวด้านหน้าเนี่ยเห็นไหมมันจะมีโต๊ะ ต้องบอกว่าเกียร์ 90% นะ โต๊ะตัวนี้ใช้งานไม่ได้ ดูตรงนี้ นี
โอ้โหดูดิ่
เป็นไงฝั่งนี้ด้วยฝั่งนี้ด้วย
เฟี้ยวเลยดูดิ
นี่เป็นไง ก็ยังสามารถใช้งานได้นะก็วางของไอ้ตรงนี้แบบต้องบอกว่ามันเป็นระบบคือมันมีระบบโช้คก็คือวางที่
เขาจะมีโชคอยู่ ครับ
น้ำหนักที่โช้คมารับได้ก็วางตรงนี้ได้นะครับผมพวกอาหารเล็กๆอะไรอย่างนี้เบาๆนะวางได้นะครับผมก็นี่
ครับ ชุด Happy Meal
ประมาณนั้นแบบ แมคโดนัลล์นะชุด Happy Meal หรือเบอร์เกอร์คิงวางแฮมเบอร์เกอร์อะไรเงี้ยกำลังดีกำลังดีวางได้อยู่นะครับผมใช้งานปกติซ้ายขวาเลยแล้วก็ตัวเบาะด้านหลังเขาเองนี่เลยสภาพเบาะด้านหลังก็
โอ้โหมันสวยจริงๆนะเนี่ยผมบอกเลยนะหาสภาพแบบนี้ยากมากนะครับคุณผู้ชมครับ
สวย ผมกล้าท้าให้หาแบบราคาบวกลบกับเราเลยให้ถูกกว่าเราสัก 3-4 หมื่นหรือแพงกว่าเราขึ้นไปเนี่ยคันนี้ผมกล้าท้าเลยสวยแบบ1 ใน 10เลย
แน่นอน
ดีไม่ดี1 ใน 5ด้วยอะกล้าท้าให้มาดูให้มาหากันเลย
ใครมาเห็นคันนี้ผมบอกว่ายังไงคุณก็เสียตังค์ถ้าคุณมีเงินมานะ
ใช่
ผมบอกแค่นั้นแหละ
บอกเลยว่าสวยทุกจุดแน่นอนนะครับผมเบาะหลังที่บอกให้ดูไปแล้วก็สวยงามเลยแล้วก็ตรงนี้นี่ที่กางออกมาก็มีที่วางแขนได้นะครับผมแล้วก็ด้านนี้ก็จะมีเกสใส่ของใช้งานได้ปกติอยู่นะครับแล้วก็ด้านหลังเขาจะมีที่วางแก้วด้วยเลยทั้งสองข้างนะก็วางได้ปกติเลยนะครับแล้วก็ไฟเพดาน4ตำแหน่งซ้ายขวาตรงกลางนี่ติดครบหมดทุกตำแหน่งเลยนะแล้วก็แอร์เขาจะมีที่ผมบอกแล้วจะมีให้ทุกแถวด้วยเช่นกันทำให้ผู้โดยสารตอนหลังเนี่ยสบายเย็นทั่วถึงแน่นอนนะครับผมแล้วก็
ครับ
Carnival เขาเนี่ยด้านหลังเขาก็จะสามารถปรับช่องลมแอร์ตรงนี้เองได้ด้วยนะ
ครับ
ก็ทำให้คุณผู้ชมเวลาเนี่ยเปิดแล้วแอร์ทำงานแล้วคุณผู้ชมก็ไม่ต้องไปรบกวนข้างหน้าเลยข้างหลังหนาวแล้วคุณก็หมุนเองได้เลยไม่ต้องแบบเฮ้ยข้างหน้าหมุนให้หน่อยก็ปรับเองได้เลยตามที่คุณผู้ชมต้องการนะครับ
ทดลองขับจริงครับคุณผู้ชมครับกับ Kia Canival 7ที่นั่งคันงามคันนี้นะครับผมนั่งอยู่ที่เบาะแถว3ครับ สภาพเธอสวยงามนะครับ แอร์เย็นหนาวทั้งคันนะครับดูนะครับลำโพงทุกอย่างสวยงาม มันเขาไม่ใช้งานบ้างเลยวะ ทำไมมันสวยขนาดนี้
ต้องบอกว่าใช้งานแหละแต่ด้วยความที่ว่าเขามีคนดูแลรถให้เพราะว่าอย่างตอนที่ไปซื้อเนี่ยเป็นโรงรถแบบดีอย่างดีมากอะแล้วก็รถทุกคันทะเบียนเดียวกันหมดเลยแล้วทะเบียนเดียวกันทั้งหมดนั่นน่ะบางคันแสนบางคันล้านอะ
ครับอ่ะ ครับ เหรอ
เฉพาะเลขทะเบียนนะ
ครับ
ที่เรียงๆอยู่ในโรงรถของท่านตอนที่ไปรับรถคันนี้มาก็บอกเลยว่าเป็นเกียร์ที่เราซื้อแบบซื้อสูงเลยอะ
ครับ
เพราะมันรถสวยมาแล้วอะแล้วก็เอามาแบ่งปันให้คุณผู้ชมได้เอาไปใช้งานต่อก็คือมันสวยเดิมมาเลย
ครับ
ได้มาคุ้มๆเลยครับ
เบาะแถวที่2นะครับสวยงามนะครับที่เท้าแขนใช้งานได้หมดนะครับ เห็นไหมฮะ ไฟนะครับซ้ายขวาตรงช่องแอร์นี้
นี่ต้องเปิดระบบก่อนเปิดนี่
แล้วเดี๋ยวนะครับ เปิดปิดได้หรือจะเปิดจากข้างหน้าให้ปิดจากข้างหน้าก็ได้นะครับ
ใช่ครับผมมันสามารถเปิดปิดระบบตรงนี้ก่อนได้
ไหนลองปิดจากข้างหน้าดิ
จึ๊กนี่แค่นี้เอง
กลับไป
ไปนะคลิกดาวนะ
จัดไปครับโอ้โหเครื่องยนต์ V6 นะครับ ดูเธอวิ่งเนี่ยครับ ร่างยักษ์นะครับคุณผู้ชมครับ
ยังไง บอกแล้วคันนี้เจ้าของดูแลถึงมาก
ครับ
เห็นปะ kick down มา body ร่างใหญ่อย่างนี้ก็มาได้แบบรวดเร็วทันใจเลยก็
ครับ
เครื่องยนต์ขับดีเลยครับผมไม่มีกระตุกไม่มีสะอึกไม่มีสะดุดเลยแล้วก็สไตล์ด้วยความที่เขาเป็นเครื่องแบบ V6 เนอะมันจะนุ่มมันจะเงียบมากแล้วก็ในยามที่คุณผู้ชมอยาก
ครับ
kick down แซงอะไรเงี้ยมันก็อัตราเร่งตอบสนองได้ทันใจเลย
ไหนคลิกให้คุณผู้ชมดูอีกรอบนึง
ได้เดี๋ยวรอ
เดี๋ยวรอรถซ้ายก่อนนะครับ
รถซิ่งเข้าไปก่อนเดี๋ยวเขาหาว่าเราไปแย่เขาแป๊บนึงนะ
เดี๋ยว ดูนะครับข้างนอกนะครับอากาศร้อนนะครับ เห็นไหมฮะ แต่แอร์หนาวนะครับเอ้ยมึงนี่กูเผลอไม่ได้เลย โอ้โห ดูนะครับวิ่งตัวปลิวเลยนะครับ
ยาวๆยาวแล้ว
โอ้ พอแล้วมั้งครับ
นะ บอกแล้วขับดีก็อย่างที่บอกเลยว่าแล้วมันมีพวกชุด Air Forward หัวเทียนอะไรที่เพิ่งเขาเปลี่ยนมาอีกอ่ะ
ครับ
ก็อย่างที่เห็นที่ผมบอกราคาพวกอะไร service ไปแล้วก็ไม่ต้องกลัวเลยเกียร์เพราะว่าผู้ชมบางคนจะกลัวว่าเกียร์มันต้องซ่อมแพงไหมอะไรไหมก็ให้ดูเลยว่าไม่แพงอย่างที่คิดแน่นอนแล้วก็ถ้าคุณผู้ชมซื้อจากเราไปก็เราสามารถแนะนำอู่ที่เขาดูแลให้ดีมากเฉพาะทางเกียร์ด้วยแล้วก็ราคาเขาไม่ฟันแน่นอนถ้าคุณผู้ชมเข้าไปแล้วบอกว่าเป็นลูกค้าเรานะสำหรับอู่นี้นะครับผม
ครับ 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 เดี๋ยวเปิดทางไว้ให้เรียบร้อยครับสำหรับลูกค้านะครับ
ใช่ แล้วก็ในอะไรในบางชิ้นนะคุณผู้ชมอยากหาไม่ต้องให้ผมสั่งก็ได้นะคุณไปลองชมคุณผู้ชมแค่ลองจิ้มเข้าไปใน
ครับ
Shopee อะอะไรเกียร์ Carnival เยอะมาก
เพียบ
ราคาอะไรแต่ละอย่างเนี่ยหลักร้อยซะส่วนใหญ่ด้วย
ครับ
ราคาคือราคาดีเลยก็เรื่องสวิตเนี่ยอยากจะเน้นย้ำเลยไม่ต้องไปกลัวมันจริงๆเพราะว่าอะไรเขาอย่างที่เน้นย้ำทั้งคลิปเลยคลิปนี้
ครับ
ราคาเขาไม่แรงแล้วก็
ครับ
ต่อเครื่องยนต์เกียร์คันนี้เกียร์ก็ kick down มีเกียร์นะครับผมก็ kick down ได้ปกติเลยนะแล้วก็เปลี่ยนนิ่มๆเลยในยามที่ขับช้าๆขับเร็วแบบกระแทกคันเร่งไป
ครับ
kick down ก็เปลี่ยนได้รวดเร็วทันใจครับผมส่วนช่วงล่างก็สมบูรณ์เลยครับผมไม่มีเสียงกุกกักเลยแล้วก็ feel ของเจ้า Kia Canival สำหรับคันนี้นะ
ครับ
ก็จะออกไปทางในการเป็นแนวนุ่มหนึบแล้วกันจะไม่ใช่นุ่มแบบนุ่มนิ่มอ่ะ
ครับ
ก็สำหรับใครที่อาจจะชอบเป็นในแนวแบบ ความเร็วสูงนิดนึงแล้วกันก็มันจะทำให้ความเร็วในความเร็วสูงเนี่ยมันจะนิ่งมากๆส่วนความเร็วต่ำเนี่ยอาจจะมีนิดนึงแล้วกันไม่ใช่นิ่มนวลแบบนิ่มย้วยอย่างนั้นอ่ะ
ใช่ครับ ครับ ครับ
ก็ feeling character คันนี้ก็เป็นประมาณนั้นครับผม
ครับ โอ้โห ดูสิ ลดราคาแสนกว่าบาทเดี๋ยวนี้ดูสิแอร์เย็นเพลงเพราะอีก
ใช่ ใช่
นะครับ เพราะว่ามีเครื่องเสียงมาให้แล้ว
ใช่เป็นของ
อุปกรณ์อำนวยความสะดวกตอนนี้ครบแล้วขาดแต่ทีวีคุณผู้ชมไปหาติดเอาหรือจะให้ทางร้านติดให้ก็ได้คิดบิลต่างหาก
นะ ใช่
นะครับ
เพราะเดี๋ยวนี้จอหลังอ่ะมีให้คุณผู้ชมเลือกเลย14 นิ้วก็ประมาณ 3-4 พันเองนะหรือยาวใหญ่กว่านั้น17 นิ้วมีบางคนเล่นอลังการอ่ะ21 นิ้วยังมีเลย
ติดทั้งทีก็ติดเป็น Android ไปเลย
ใช่
นะครับ
ก็ราคาไม่แพงครับผมก็ติดเพิ่มได้
ครบเลยไว้ให้ลูกดูระหว่างเดินทางสบายๆหรือจะให้คุณพ่อคุณแม่นั่งนะครับ
ใช่แล้ว
คุ้ม
คุ้ม
สำหรับท่านใดที่หารถครอบครัว 7 ที่นั่งอยู่คันนี้ตอบโจทย์แน่นอน
ใช่ครับ
1. คุณผู้ชมได้ความใหญ่โอ่โถง
ใช่
ไปไหนมาไหนทั้งครอบครัวสบาย
ครับ
ไม่ต้องไปเสียราคากันคันละหลายล้าน
ใช่
นะครับ ผมจัดให้โคตรถูกเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
ใช่
ได้รถสวยภายในสวยภายนอกสวยไปดูมาให้ครบทุกที่ก่อนมาดูที่เราเป็นที่สุดท้ายไปดูมาเยอะๆว่าของเราเนี่ยสวยจริงหรือเปล่า
ใช่ ใช่ครับ
และได้สีที่หายากอีกนั่นก็คือสีเทาอมฟ้า
ใช่
นะครับรถคันนี้นะครับผมจัดให้กันกับน้องอุ้มนะครับในราคาแค่ 169,000 บาทพอ โอเคไหม
คุ้มนะ กับสภาพนี่บอกเลยนะว่าคุ้มค่ากับราคาสุดๆอ่ะ
โอ้โหคุณต้องมาเห็นสภาพก่อน
ใช่
ขนลุกนะครับ
ใช่ครับ
จะหาแบบนี้อย่างที่บอกไปว่ายากมากนะครับ
ใช่ครับ
169,000จัดไฟแนนซ์ไม่ได้นะครับขายสดอย่างเดียวนะครับขออนุญาตอีกทีครับผม
ครับ ครับ
ไม่ลดเลยแม้แต่บาทเดียวนะครับ
ครับ
ท่านใดพร้อมจบราคานี้แล้วค่อยโทรนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับ Mega Moto ครับ
ครับผม
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe ไว้นะครับ
เพื่อที่คุณผู้ชมนะครับจะได้ไม่พลาดรถที่เข้ามาใหม่ในทุกๆวันจากร้าน Mega Moto นะครับ